สนับสนุนโดย ซอสมะเขือเทศโรซ่า คัดคุณภาพจากไร่ถึงครัวคุณ ลูกชิ้นหมูนายห้างเพ้ง อร่อยทั่วไทย
ท่านที่ไปไหว้พระ ที่วัดปากน้ำ ภาษีเจริญตลาดพลู ก็อยากจะ แนะนำว่าแถบๆนั้นมีร้านก๋วยจั๊บเก่าแก่ ร้านหนึ่งเป็นก๋วยจั๊บโบราณที่เรียกว่า ก๋วยจั๊บน้ำข้นหรือก๋วยจั๊บพะโล้ครับ
ผมชื่อเคียงนะครับ ผมเปิดร้านขายก๋วยจั๊บน้ำข้นอยู่ที่ซอยวัดปากน้ำ มาเป็นเวลานาน 30 ปี ตั้งแต่ปี 26 ก็ก๋วยจั๊บน้ำข้นที่คนนิยมก็มีรสชาติน้ำแกง เพราะว่าน้ำแกงผมใส่เครื่องยาจีน แล้วก็ตามด้วยหมูกรอบ หมูกรอบนี่ผมก็ทำเองจะกรอบนุ่มอร่อย เครื่องในก็มีตับมีไส้มีปอด ก็ตามด้วยเต้าหู้พะโล้แล้วก็มีหนังหมู เส้นก็ออกจะเหนียวนุ่มอร่อย แล้วก็มีเตี๋ยวหลอดทรงเครื่อง เตี๋ยวหลอดทรงเครื่องนี่ผมก็ มีเต้าหู้พะโล้แล้วก็มีใส่กุนเชียง มีกุ้งแห้ง แล้วก็ตามด้วยหมูกรอบและไข่พะโล้ ถ้าหากว่าลูกค้าชอบทานหมูกรอบผมก็มีหมูกรอบต่างหากให้ทานเล่นได้ แต่ถ้าใครจะสั่งหมูกรอบ กรุณาช่วยสั่งล่วงหน้าเพราะว่าเครื่องเนี่ยผมจะทำวันต่อวัน จะไม่ให้มีการค้างข้ามวันเพราะมันจะได้สดและอร่อย ถ้าลูกค้าจะมาทานก็วิ่งมาตามถนนเทิดไทยแล้วก็แยกขวาเข้าถนนรัชมงคลประสานปากทางที่จะเข้าวัดปากน้ำภาษีเจริญ ถ้าหากว่าต้องการจำนวนมากก็กรุณาช่วยโทรสั่งล่วงหน้าเพราะว่าร้านเนี่ยอยู่ติดริมถนนบางทีก็มีที่จอดมั่งไม่มีที่จอดมั่งถ้าท่านใดมาไม่ถูกหรือจะสั่งล่วงหน้าติดต่อสั่งหมูกรอบอะไรก็มีเบอร์โทรให้ติดต่อก็คือหมายเลข 02-457-5013 แล้วก็ตามด้วย 02-467-2302
เป็นก๋วยจั๊บโบราณเก่าแก่ที่หารับทานยากครับก็จะมีแต่เฉพาะ ร้านที่อยู่ลึกๆแบบร้านนี้แหละครับ